สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้นะคะจะมาเปิดไพ่ให้กับคนมีคู่นะคะ เป็นไพ่ปักษ์หลังของเดือนธันวาคมนะ ถึงคิวของชาวสิงห์แล้วนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะ การแบ่งวันที่ก็ได้ทั้งตะวันตกแล้วก็ไทยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ กองแรกตัวตนของคุณสิงห์นะคะ กองที่สองตัวตนของคนรัก แล้วก็บทสรุปค่ะ ท้ายสำหรับขึ้นเป็น The Emperor นะคะ แต่ว่าขึ้นมากับหัว ใครที่รอคอย commitment นะคะ ให้เวลาสักนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นแน่นอนนะคะ จะมีเอ่อ commitment ที่มากขึ้นนะ ความสัมพันธ์จะรู้สึกว่ามั่นคง แล้วก็ถ้าใครที่มีปัญหาการคบกันนานแล้วเนี่ย ก็สถานการณ์ความสัมพันธ์ก็จะค่อยดีขึ้นนะคะ อย่าใจร้อนนะ มาดูค่ะพลังงานของคุณนะคะ ไพ่ข่าวดี ไพ่โอกาสนะคะ Ace of Wands ช่วงนี้งานเด่น มี passion มีโอกาสที่จะได้เอ่อรับตำแหน่งหรือว่ามีเรื่องราวของการได้โอกาสใหม่ๆเลยนะคะ จะเป็นเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรต่างๆนะ ที่คุณไม่เคยเอ่อเจอได้ handle ได้ทำมาก่อนนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของข่าวดีตรงนี้ แล้วก็คุณมี passion ที่จะทำมันด้วยนะคะ ส่วนเรื่องความรักอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเหมือนกันนะ มีการให้โอกาสกัน เป็นความรักครั้งใหม่ที่สดใส ถ้าใครที่แบบเพิ่งจะคบหานะคะ ได้เริ่มต้นสิ่งที่ดีร่วมกัน ใครที่มีปัญหากันก็หมายถึงการคืนดี การให้โอกาสที่สองนะคะ ใบต่อมาเป็น The Sun ที่กลับหัวทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ อย่างที่บอกเลยว่าให้เวลาหน่อย Emperor ขึ้นมาแล้วแต่กลับหัว แล้วก็ The Sun ก็ขึ้นมากลับหัวอีกก็พลังงานเหมือนกันค่ะ คือมันจะมีความสดใสรออยู่การประสบความสำเร็จต่างๆ ถ้าคุณกำลังทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ หรือว่ากำลังดำเนินการอะไรเนี่ย ที่กำลังจะเปิดตัวเนี่ย รับรองนะคะว่าเมื่อเปิดตัวแล้วเนี่ยสำเร็จแน่นอนนะคะ ปังแน่นอน ใบต่อมาเป็นห้าถ้วยนะคะ อะไรที่มันแล้วไปแล้วเนี่ยบางทีคุณก็เก็บมาคิดมากเหมือนกัน อันนี้ต้องให้อภัยตัวเองนะ ถ้าเป็นเรื่องความรักก็ต้องให้อภัยคนรักด้วย แล้วให้อภัยตัวเองด้วยนะเอ่อเราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรในอดีตได้ ดังนั้นทำปัจจุบันให้ดีที่สุดค่ะ อย่าอยู่กับความทุกข์นะ แล้วก็แปดดาบ บางอย่างตอนนี้คุณอาจจะยังมองไม่เห็นทางออกนะ ยังไม่เห็นทางแก้ของมัน แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ย เมื่อพลังงาน The Sun แล้วก็ Emperor มันขึ้นมาแล้วเนี่ย มันขึ้นกับหัวแปลว่าเดี๋ยวอนาคตอันใกล้นี่เองเนี่ยทุกอย่างจะดีแน่นอนค่ะ คุณจะไม่ได้เหมือนกับอยู่ในสมรภูมิสนามรบแบบนี้ แล้วก็ถูกปิดตานะคะ คุณจะปลดล็อกตัวเองได้นะคะ แล้วก็เจอกับความสำเร็จนะ มาดูนะคะ พลังงานของคนรักบ้าง ราชินีถือเหรียญแต่ขึ้นกับหัว พลังงานก็อื่นๆเหมือนกันเลย คือทุกอย่างจะจะดำเนินไปนะคะ ด้วยดีแต่ว่าช้านะคะ ทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไป แต่ว่าคนคนนี้เขามีความมั่นคง แล้วก็มีความอดทนมากนะคะสำหรับคู่รักคุณไพ่ Justice กลับหัวนะคะ ตัวเขาเองก็มีปัญหาส่วนตัวเหมือนกัน ที่เขาต้องเคลียร์ต้องแก้ไขอยู่ตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นไปได้เหมือนกันว่าทั้งคุณแล้วก็คนรักเนี่ย อาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้ใช้ romance ร่วมกัน แต่ว่าต่างคนต่างไปจัดการเรื่องส่วนตัวนะคะ ซึ่งเมย์บอกไว้เลยว่าจะแก้ไขได้แน่นอนอะไรที่มันเป็นปัญหาอยู่ปัจจุบันนะ แต่ว่าคนรักเนี่ยเขาอาจจะมีในส่วนของความใจร้อนเข้ามา บางทีถ้าเราไปจู้จี้เขาช่วงนี้เขาก็อาจจะพูดอะไรแบบไม่น่ารักนะคะ เพราะฉะนั้นดูดวงล่วงหน้าหลีกเลี่ยงนะ เพราะว่าเขาเนี่ยค่อนข้างจะงานเข้าเยอะกว่าคุณนะคะ มีอุปสรรคเข้ามาเยอะกว่าคุณ ดังนั้นคุณก็อย่าไปเรียกร้องอะไรช่วงนี้แล้วกันเนาะ ให้เข้าใจกันนะคะ สี่คทากลับหัวนะคะ ใครรอคอย commitment อย่างที่เมย์บอกเดี๋ยวได้ แต่ตอนนี้คนรักยังไม่พร้อม ถ้าคุณคบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วแบบอยากจะพูดถึงมั่นหมายแต่งงานเนี่ย เขากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่นะคะ ให้เวลานิดนึงนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ บทสรุปของปักษ์หลังนี้ห้าเหรียญนะคะ คุณสองคนเนี่ยดีอย่างตรงที่ไม่เคยทิ้งกันในช่วงเวลาที่ยากลำบากนะคะ เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งคนรักนะคะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันได้ สิบเหรียญนะ เป้าหมายเดียวกันเลยก็คือการได้มีชีวิตคู่ที่มีความสุขร่วมกันนั่นเองนะคะ นี่การันตีนะ แล้วก็สองดาบ อุปสรรคคุณ อุปสรรคเขา ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ ความรักมันก็จะโดดเด่นขึ้นมานะคะ ทุกอย่างก็จะดี สิบถ้วย ได้ลงเอยแน่นอน ไพ่แต่งงานขึ้นเยอะมากเลยนะคะ สำหรับหน้าไพ่ตรงนี้ก็ใครรออยู่ เดี๋ยวได้พูดคุยเรื่องนี้แน่นอนนะคะ อาจจะเกิดขึ้นปีหน้า ส่วนถ้าใครที่แต่งกันแล้วหรืออยู่กันมานานแล้วเนี่ยมันก็อาจจะหมายถึงว่าความอบอุ่นในครอบครัวมันก็จะกลับคืนมาเร็วๆนี้นะคะ ช่วงนี้มันอาจจะแบบลดความสำคัญลงไป เพราะว่ามันมีเรื่องอื่นที่เป็น เอ่อ เรื่องเป็น priority มากกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยไพ่ทุกครั้งที่เมย์เปิดนะ ไพ่ Oracle กับไพ่ Tarot จะสอดคล้องกันหมด Finance and Career นะคะ ก็คือเรื่องงานจะโดดเด่นนะคะ ช่วงนี้ทั้งคุณและเขา ดังนั้นเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยมันก็เลยจะลดความสำคัญลงไปเยอะหน่อยนะคะ แต่คุณสองคนมีพลังงานเนื้อคู่อยู่แล้วก็ไม่ต้องห่วง ก็คือยังอยู่ด้วยกันนะคะ ยังอยู่แบบอาจจะไม่ได้ตัวติดกัน แต่ว่ายังคงแบบ codependency อ่ะ ก็คือขาดกันและกันไปไม่ได้นะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้ามีเกี่ยวกับเรื่องงาน แล้วเราช่วยเขาได้เขาช่วยอะไรเราได้ ปรึกษากันดีที่สุดนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งไปเรียกร้องอะไรมากมายเนาะ จากคนรักนะคะ เดี๋ยวเรามา เปิด Angel Answer นะคะ อืม นี่ค่ะ การันตีเลยนะ การประสบความสำเร็จนะ เมย์ไม่อยากจะพูดถึงแต่เรื่องความรักอะนะคะ เพราะว่าชีวิตคนเรามันไม่ได้มีแต่ประเด็นเดียวในชีวิต แล้วก็เรื่องอื่นๆเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยสำคัญที่จะส่งผลต่อความรักว่ามันจะดีไม่ดีนะคะ เนี่ยปีนี้เป็นปีทองของคุณค่ะ A year from now คุณกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ แต่ตอนนี้คุณอาจจะมองไม่ออก หรือคุณอาจจะติดปัญหาบางอย่างนะคะ แต่จะบอกว่าพลังงานทุกใบที่ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกหมดเลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน ไม่ต้องเดาตัวเองหรือว่าสงสัยตัวเองนะคะ ต้องมีความเชื่อมั่นค่ะ be assertive อ่าไพ่ติดกันมาอีกใบหนึ่งแถมให้นะ meditation bring answer อ่า keyword ก็คือการมีสติ อย่าตัดสินใจอะไรอ่าด้วยอารมณ์นะคะ อย่าใจร้อน หาข้อมูลทุกอย่างนะคะ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกจิตใจไม่แบบปกติอะรู้สึกรุ่มร้อนอะให้ลองหัดนั่งสมาธิดู ห้านาที สิบนาที ตื่นเช้ามาลองทำดูหรือก่อนนอนก็ได้ รับรองว่าได้ผลแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายคำทำนายนะคะ โดยการเปิดไพ่ ข้อความนะคะ จากคนรัก ว่าเดือนนี้ในช่วงปักษ์หลังเขาอยากบอกอะไรคุณนะคะ มีจะเลือกให้หนึ่งใบนะคะ โอ้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาอีกแล้ว so many things remind me of you นะคะ ช่วงนี้ค่ะ คนรักเนี่ยเหมือนกับอาจจะไม่ได้แบบอยู่ใกล้คุณมาก ไม่ได้ดูเหมือนว่า romance มาก แต่ว่าเขาคิดถึงคุณตลอดเวลา คุณไม่ต้องสงสัยเลยนะว่าอุ๊ยอยู่ไกลกันหรือว่าไม่ค่อยได้ romance กันเนี่ยเขามีคนอื่นหรือเปล่าไม่มีนะคะ ทุกลมหายใจมีแต่คุณนะคะ การันตีได้เลยเนาะค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณชาวสิงห์นะคะ แล้วก็ชาวสองทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชม ถ้าคุณอยากเคลมคำทำนายนี้พิมพ์น้อมรับได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะเปิดไพ่ส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาสอบถามได้นะคะ วันนี้เดี๋ยวขอตัวก่อนเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ